สวัสดีครับมาพบกับผม toonzaza วันนี้ อี พี สาม เราจะมาขุดเหมืองกันเหมือนเดิม แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มด้วยนะครับ เอามาเริ่มกันเลย ผมไปขุดนอกโลกมา ผมก็เลยขุดลึกกว่าเดิม ลึก ลึกมากๆอืมวันนี้จะไอ้นี่ได้นานไหมเนี่ย ขุดต่อ ขุดต่อเลย โอ้ลืมไป ผมไปเจอดันเจียน ผมไปเจอเหมือง เฮ้ย ดันไม่ใช่เหมืองสิ ผมเจอเหมืองมา ถ้ามีเสียงแทรกขออภัยครับเป็นเสียงทีวีเอง ไม่เป็นไร คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามีท่อนมาจากไหน ผมปักเอง เปลืองท็อต เอาออก
เดี๋ยว
เปลืองท็อต
ไม่เห็น
เปลืองท็อต นี่น้องผมเอง
จริงๆนะเดี๋ยวก็มองไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไร ผมเจอ redstone ว้า ไม่นะ
ไปสร้างท็อตเพิ่มอ่ะ
เออ แป๊บนึง ขุด redstone ดีกว่า redstone เฮ้ย ลืมไปต้องใช้ที่ขุดเหล็ก ชิบหาย เจอเหล็กพอดี เหล็กจ๋า อุดดีกว่า อุด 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 โอเค อุดแล้ว
ไม่
แม่งเอ้ย What the fuck บีเฮ้ย obsidian มา part นี้เราทำไมเราเจอ obsidian เร็วๆถ่านไง
นี่เหล็กกับอะไรนะ
ถามอยู่นั่นแหละ ทาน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  ขุดไปให้หมดเลย ทาน ทาน ถ้าจะขุดเร็วจริงต้องขุด obsidian redstone ขุด ยังขุด redstone ไม่ได้เลย อาจจะมีของ อืม ขุดขุดขุด อุ้ยว้า ไม่ไม่ไม่
โดนไฟหล่น
ไม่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 
บอกที่ออก
ไม่อยู่เฉยๆ เสียว save save safety ไว้ save ไว้ดีกว่า save save safe zone ขุดขุดขุดเจอเหล็กเจอเหล็ก
เจอเด็กๆแล้ว
เจอไงก็ต้องเจอไง ก็เป็น
ไม่เจอเพชรมั่งอะ
ก็แถวนี้มัน
เพชรกับทอง
โอ้ยเพชรมันไม่ได้หาง่ายนะ โอ้ ดันลึกนะเนี่ย เดี๋ยว craft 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 อืม ปักทอดอุ๊ยเพชร เย้เพชรเจอเพชรแล้ว
ระวังลาวานะ
เดี๋ยว เจอเพชรแล้วเย้
ไม่ไปขุดเพชรอะ
ตูซาเจอเพชรแล้วเย้ ทุย เจอเพชรแล้วเย้
ไม่ไปเอาเพชรอะ
ไม่อะยังขุดที่ขุดยังไม่มีที่ขุดเหล็ก ขุดเพชรไม่ได้
ต้องใช้ที่ขุดแบบไหนอะ
ขุดเหล็ก ไม่ก็ขุดทองอะที่ขุดทองอะขุดได้
ต้องหาทองให้เจอก่อนดิ
ไม่ก็ที่ขุดเหล็ก ที่ขุดเหล็กก็ขุดได้ เดี๋ยวเราเข้าไปครับ
แต่ยังทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำได้แล้วพี่ตูนมีเหล็กตั้งหลายก่อน เฮ้ย
แล้วทำไมไม่ใช้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้
เดี๋ยวก็หาเพชรไม่เจออีกหรอก ดูมีเหล็กอยู่ข้างบนนะ
รู้ รู้แล้ว แคสมาห้านาทีแล้ว จึบจึบจึบ ขุดขุดขุด
ติดไฟติดทอสเลยติดทอส
ทอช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  เอาเหล็กเอาเหล็ก ตรงนี้อ่ะ อืม ขุดจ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 ุด คือว่า เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมว้าย What the fuck เกือบตกตาย เกือบตกแล้ว อ้าวแล้วเราไป เฮ้ย เฮ้ยแล้วเราต้องไปไหนเนี่ย เรามาลึกเกินหรือเปล่า เรามาลึกเกินหรือเปล่า แถวนี้ไม่มีทอชแล้ว เฮ้ย หรือว่าข้างบน มีแน่ อ๋อ ทางนี้เมืองเรา ปัก ปักทอช
แล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอเฮดเนี่ย
ยังไง ตรงนี้
ไม่เปล่า ขุดเลยขุดเพชรเลย
ยังขุดไม่ได้ ยังขุดเพชรไม่ได้
ไม่มีถังเหรอ
ไม่ ไม่มียังไม่ได้ขาด ยังไม่ ยังไม่ได้ทำเหล็ก
ทำดิทำ
ไม่ได้ทำเหล็กเลย โจโจโจ ผมอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อย แต่ ขออภัยไม่เป็นไรหรอก โอ้โหผมว่าท่านผู้ชมอาจจะรอได้ คอปสโตน เพชรยังขุดไม่ได้ ไปขุดเหล็กต่อ มันไม่มีอะไรให้ขุดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรให้ขุดแล้ว อือหือ ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยอย่างแรง ฉันจะเดินไป แถวนี้อาจจะมีเพชรก็เป็นได้
แต่มีลาวาด้วย
ไม่น่าจะมี แถวนี้เจอดาราวาด้วย
แต่ดันเจียนนั่ง
อืม ลงแล้ว อืม ทางนี้ มาทางซ้าย
ไม่เห็นมีเหล็กเลยพี่จูขุดไปหมดแล้วนี่
เออ ไงก็ขุดไปหมดแล้ว นี่ มาทางนี้ มาทางนี้ ขึ้น เลิกคุยกัน เดี๋ยว เดี๋ยวทำ เดี๋ยวไปขุดเหล็ก แล้วไปไอ้นี่ไปทำที่ ที่ขุดเพชร แล้วก็ขุด ออบซิเดียนทำประตูนรก มืดแล้วเหรอ มืดแล้ว อ๋อติดอะไร มืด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 จุงเบย มืด มืด มืดโคตร
จุดไฟที่บ้านแล้วมั่งดิ
ไม่ ไม่จุดหรอก อืม
บ้านเล็กแค่ติดเดียวเอง
อืม ข้าค่ะ ฝนทันใจในหน ที่เธอที่สุด นี่ไงส้ม
หาชาโคได้จากไหนอ่ะ
อืมก็เอาไม้เผาไม้ เดี๋ยวก็ได้ Flint and steel
ทำไมไม่กินข้าว
ไม่เอา Ingot ครับ flint and steel ถังไม้
ทำไมไม่ใช่ถังอ่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวค่อยทำ
ทำไม่นั่นเลยเข็มทิศเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
hopper
ฮัปเปอร์ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เข็มทิศไว้หาจุด spawn ของเราแบบจุดเกิด แอนวิล ต้นไม่ดี เออ
ไหนบอกว่าจะทำที่ขุดเหล็กนี่
เดี๋ยวก็ทำไง นี่ไง ทำได้แล้ว ทำที่ขุดเหล็ก ไปขุดเหล็กกันเถอะ
ทองไม่ใช่เพชรไม่ใช่หรอ
ไม่ ก็ที่ไปขุดเพชรไง ไปขุดเพชรกันเถอะ อืม
คนก็เข้าบ้านไม่
ไม่มีคน ไม่ได้ ที่นี่ ไม่ ไม่ได้จอย ถึงจอยก็อยู่แถวนี้ ขุดเพชร ขุดเพชร ขุด ขุดเพชร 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 จบ ไปขุดเพชรกันเถอะ ไปขุดเพชร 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 ไปขุดเพชรกันเถอะ ไปขุดเพชรกันเถอะ จบ ขุดเพชร และสโตนด้วย ฮ่าฮ่า
อะไรอ่ะ
เสร็จข้าละ
คืออะไรอ๋อ redstone
และสโตน ฮ่าค่ะ
redstone ไปจุดระเบิดได้
จุดระเบิดได้เลเวลเลย
แล้วระเบิดทำยังไงอ่ะ
จุด ระเบิดก็เอา gunpowder แล้วก็ทราย
ว้าวมี redstone เยอะๆเลย
redstone นี่ drop เยอะแยะ drop โคตรเยอะเลย เฮ้ย ตกใจนึกว่าเหมือง
นั่นไง
เพชรเข้ามาขุดเจาะแล้ว ฮ่าฮ่าเพชรจ๋าอุ้ย
มีด้านในอีก
เพชรสี่ก้อน เฮ้ย เอ้ย
อืมมากกว่าสี่ได้
เพชร เพชร
ไม่อีกมีอีก
เพชร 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 เพชรเท่าไหร่หกก้อน
เอาทำอะไรได้
หกก้อน เย
นี่ไง
่ เพชรหกก้อน หาได้ยากแล้วเนี่ยเพชร โอ้
นี่เจอ redstone แล้วอ่ะ
ไม่เอาอะ หกมีตั้งหกสิบสี่กว่าอัน
เอาไปเถอะนะ
เอาไปทำไม
กว่าจะเจอ redstone จะขุดได้
แต่แต่ว่าเราก็มีเหมืองตั้งเยอะนี่เก็บไว้ เก็บไว้หน่อยไม่ได้เหรอ
อืม
เนี่ยอีกตั้งยาวเนี่ย ทาง ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก
มีอะไร
เชื่อสิ ไม่อุ๊ย ไม่ปลอดภัย อย่างยิ่ง ยวด เออ จุบ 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 อืม
ร้อน
ร้อนดิ
ดูดันเจียน กว่าจะดับไฟเนอะไฟกว่าจะดับ
อืม
นี่เจอ redstone อีกแล้วน่ะ
เสียว
อย่าขุดนะอย่าขุดอย่าขุดอย่าขุด โอเคขุดได้แล้วตรงนี้
อาจมีความเสี่ยง อือหือ
ตะกี้มี redstone
ยังไงก็แค่นี้ไง ขุดถ่านไป